สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันและอิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ไพ่นี้เป็นไพ่เสียหายนะคะ เป็นไพ่ที่เข้ามาถ่วงแหละนะคะ ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการเงินเรื่องความรัก แล้วก็ยังเป็นปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะ รวมถึงปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่รุนแรงนี่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะคะ เข้ามากระทบก็คือปัญหาด้านความรักปัญหาของคนในครอบครัว ปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆนะคะ อาจจะต้องวางแผนให้ดีนะคะ หรือต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆ ต้องละเอียดรอบคอบ เดือนนี้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครหรืออย่าไปคอมเมนต์ใครในช่วงนี้ ไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเกิดปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความได้นะคะ ในตำแหน่งของหัวหน้ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การช่วยเหลือค่ะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะคะ หรือการมาเยือนนะคะ เกิดขึ้นในตำแหน่งของหัวหน้านะ ฉะนั้นอิทธิพลตรงตำแหน่งเนี้ยนะ ยังเป็นอิทธิพลที่นำในเรื่องของความสุขหรือข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ ตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยเป็นตำแหน่งที่ดีนะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีหรือข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องปรับนะคะในเรื่องของการทำงานกันบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ถือว่ายังปรับกันได้แหละ มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างนะ แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาแก้ไขปัญหาเล็กน้อยให้กับคนที่เกิดปีฉลูได้ ตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องต้องระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ หรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือว่าอาจจะต้องทำให้เกิดในเรื่องของความชัดเจน คือบางคนเนี่ยนะเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยคือเป็น เป็นคนแถวเพื่อนบ้านเรานะคะ เราก็ต้องทำให้เกิดแบบ ความชัดเจนด้านกฎหมายด้วย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่แบบต้องทำงานกฎหมายแรงงานต่างๆ การขออนุญาตต่างๆ ตรงส่วนเนี้ยนะจะต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ ก็มองว่าไพ่งานยังขึ้นสวยนะ ขึ้นถึงไพ่สามไม้เลยนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลของไพ่ที่เข้าไปชนในตำแหน่งของหัวหน้าด้วย หรือว่าการได้รับการสนับสนุนกับเรื่องงาน ฉะนั้นการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะ หรือว่าโอกาสกับการทำงานต่างๆ ยังส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ มันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหว เพราะเอิญว่ามันจะเป็นเรื่องของเอกสารน่ะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้เราจะต้องไปดูแลในเรื่องของรายละเอียดด้านเอกสารให้ดีนะคะ หรือว่าทำให้เกิดความถูกต้องถูกกฎถูกระเบียบด้วยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาหรือเกิดความล่าช้านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่าไพ่เสียหายมันเป็นไพ่ค่าใช้จ่ายนี่แหละนะ อิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนเนี่ยก็ต้องระวังปัญหาค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะ แล้วก็ ปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารนะเรื่องของคนในครอบครัวนะคะดวงห้ามค้ำประกันค่ะแล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะอาจจะเกิดขึ้นด้วยแล้วทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของแบบลูกบริวารก็เป็นตำแหน่งเสียหายนะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้มากนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไปรอบคอบนิดนึงแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกินกำลังโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายระมัดระวังเรื่องของการลงทุนนะคะแล้วหลีกเลี่ยงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมากๆในช่วงต้นเดือนมองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วดวงการเงินนะคะจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นแต่ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังเน้นว่าการเงินในช่วงนี้ควรที่จะอยู่นิ่งๆนะคะดูสถานการณ์ไปก่อนไม่ควรที่จะเคลื่อนไหวการเงินในปริมาณมากๆในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือพบรักกับคนที่มีลูกติดนะเข้ามัวพัวพันนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นมีโอกาสนะพี่แต่ว่าในช่วงนะคะกลางเดือนไปอ่ะในเรื่องของความรักน่าจะดีมากกว่าช่วงต้นเดือนนะคะฉะนั้นคนไหนที่มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะก็ในช่วงกลางเดือนไปอ่ะความสัมพันธ์จะดีมากขึ้นหรือถ้ามีคนเข้ามานะคะมากกว่าหนึ่งคนในช่วงนี้นะคะในช่วงกลางเดือนไปนะคะจะพบรักที่ดีมากกว่าช่วงต้นเดือนนะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนโสดแต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่รักแท้ปรากฏขึ้นฉะนั้นดวงในเรื่องของความรักต่างๆเนี่ยนะคะก็ยังนะคะเข้ามานะทำให้เกิดความโดดเด่นสำหรับคนโสดอยู่บางคนก็อาจจะมีคนในครอบครัวแนะนำให้บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักที่เพื่อนนะคะนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้หรือว่านะคะในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะพบรักกับเพื่อนตัวเองก็ได้แต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันอ่ะในความสัมพันธ์มันก็ไม่อยากจะเกินเลยอ่ะแต่ว่าในเรื่องในช่วงนี้ดวงในเรื่องของความรักหรือการขยับขึ้นความสัมพันธ์เนี่ยมันเข้ามาค่ะก็เลยทำให้คนโสดอาจจะตัดสินใจนะคะคบหาหรือว่ามีเรื่องของความรักที่ดีเข้ามาให้เกิดความชุ่มชื่นใจในช่วงนี้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจริงๆอาจจะมีปัญหากันบ้างแหละเรื่องลูกเรื่องบริวารนะหรือปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะเพียงแต่ต้องการความใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะคะมองว่ายังเป็นความรักที่เป็นคู่แท้นะคะแล้วยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรักกันนะคะถึงจะมีปัญหาอะไรกันก็ยังปรับกันได้ในช่วงนี้นะคะสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะเพราะอิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนเป็นไพ่โรคประจำตัวอยู่แล้วฉะนั้นคนไหนที่มีปัญหาโรคประจำตัวต้องไปตรวจนะคะจะได้มีการควบคุมนะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะปัญหาบริเวณทรวงอกถึงศีรษะคือช่วงบนน่ะรวมถึงนะเรื่องของการกินนะคะการกินการดื่มนะคะหรือการควบคุมไขมันในเลือดน้ำหนักตัวหัวใจความดันนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะคุณสุภาพสตรีนี่ก็คือมดลูกช่วงล่างนะคะแล้วก็ต้องวัดความดันเป็นประจำด้วยรวมถึงนะคะในเรื่องของปัญหาเรื่องของโครงสร้างกระดูกปัญหาเรื่องของสายตานะคะหรืออาการปวดกระดูกไขสันหลังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นช่วงนี้นะคะอิทธิพลของไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเราก็ต้องระวังอย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุอย่าให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นถ้ามันเกิดในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของโรคภัยไข้เจ็บที่ มันจะรักษายาวอ่ะมันจะรักษาไม่หายนะคะฉะนั้นก็อย่าให้เกิดความผิดพลาดตรงส่วนนี้นะคะรวมถึงนะคะต้องนะคะดูแลนะคะในเรื่องของลูกหลานหรือบริวารด้วยซึ่งก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกันค่ะ คนที่เกิดนะคะปีฉลูวันอาทิตย์เดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็หนักบางคนถูกบีบถูกกดดันให้ออกจากงานหรือธุรกิจการงานนะคะถูกสั่งระงับนะคะหรือโครงการที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะรวมถึงอาจจะนะคะมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยฉะนั้นเดือนนี้นะคะอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวอะไรมากแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของลมใจใจร้อนรวมถึงนะคะต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะค่าใช้จ่ายจะเยอะมากค่ะรวมถึงมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้านการเงินนะคะหรือถูกเอาเปรียบแหละเรื่องของสัญญาเรื่องของการค้ำประกันต่างๆต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ไม่ควรลงทุนอะไรในช่วงนี้นะควรที่จะอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมองว่ายังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องระวังค่ะอาจจะมีปัญหาแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยรวมถึงนะคะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะอาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตรวมถึงนะคะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ดวงชะตาก็จะดีมากขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มบ้านคอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์หรือแม้แต่นะคนที่ทำธุรกิจครอบครัวนะคะก็จะมีข่าวดีการเงินนี่รายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะเพียงแต่ว่าดวงก็ห้ามค้ำประกันเหมือนกันนะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่มีดวงที่จะพบรักแท้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะอาจจะมีข่าวดีหรือข่าวมงคลเกิดขึ้นคนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การเดินทางระยะใกล้ๆปรากฏขึ้นอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้ง ต่างจังหวัดน่ะนะคะหรืออาจจะมีผู้ใหญ่มาเยือนนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะหรือมีผู้ใหญ่ต่างประเทศมาเยือนก็ได้มันเห็นอิทธิพลของไพ่บัตรเชิญแหละหรืองานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นนะคะซึ่งยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้อยู่ฉะนั้นมันเป็นเดือนที่มีข่าวดีนะคะแล้วก็เพื่อนนะคะอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือนำในเรื่องของบุคคลสำคัญนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยฉะนั้นอาจจะมีข่าวดีตรงส่วนนี้นะคะ ฉะนั้นเรื่องงานนี่มองว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสแหละ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้ดี ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่สดใสนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเดือนนี้ก็เจออิทธิพลของไพ่เสียหายฉะนั้นในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะโดยเฉพาะปัญหาด้านเอกสารปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความก็ต้องระวังค่ะเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยนะคะก็ต้องรอบคอบในช่วงนี้อาจจะต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวหรือแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่นะรวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศแหละเรื่องเอกสารต่างๆก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะคะอย่าแบบดูในเรื่องของบัตรประชาชนดูในเรื่องของเอกสารสำคัญน่ะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยื่นขอวีซ่าต่างๆเนี่ยอันไหนที่หมดอายุแล้วก็ต้องรีบไปต่อให้เรียบร้อย ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ก็อย่างที่เตือนไปแหละไปไปชนตำแหน่งของไพ่ค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยนะคะปัญหาเรื่องรถเรื่องการเดินทางหรือแม้แต่เรื่องของการค้ำประกันต่างๆก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบางคนอยู่ในช่วงที่มีการถูกปรับด้วยฉะนั้นต้องระวังส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่ะเพราะยังชนอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะคะต้องระวังปัญหาชีวิตรักชีวิตครอบครัวในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะเดือนนี้ต้องกระตุ้นกับเรื่องงานเพราะไปเจออิทธิพลของไพ่ถ้วยนะเมื่อไพ่ถ้วยเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็เดือนนี้ยังมีไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยก็อาจจะเป็นเดือนที่เราไม่ค่อยอยากทำงานหรือทำงานไม่ค่อยทนนะทำทำหยุดหยุดหรือทำทำเลิกเลิกฉะนั้นในเรื่องของการทำงานต่างๆนะต้องกระตุ้นนิดนึงต้องใส่ใจต้องเน้นการบริการค่ะส่วนเรื่องของการเงินก็ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายจุกจิกอยู่นะฉันอาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักหรือพบคู่ประถมนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่สเปคแหละแต่คบไปคบมาแล้วมันคลิกนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เดือนนี้นะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างแต่ถือว่ายังปรับกันได้นะเพราะว่าเป็นเรื่องของความรักที่ต้องการความใส่ใจมากยิ่งขึ้นฉันต้องกลับไปใส่ใจกันค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะก็เป็นเดือนที่เหมือนกับจะมีญาติพี่น้องอะนะคะหรือว่าในส่วนของคู่ครองคนรักหรือว่าอาจจะมีคุณสุภาพสตรีแหละเข้ามาให้งานอาจจะเป็นงานที่แบบจุกจิกบ้างอะไรบ้างแต่ถือว่าเราทำได้นะแล้วมันก็ยังเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลดีอยู่นะคะฉะนั้นก็ถือว่านะให้ไปปรับในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของการทำงานนะคะจะทำให้เกิดความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์ค่ะถือว่าเด่นกับเรื่องงานนะคะเพราะอิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหวเหมาะที่จะขยายงานการโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์งานหรือแม้แต่การติดต่องานนะคะหรือการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปอ่ะคนที่เป็นตัวแทนตัวกลางเป็นนายหน้านะคะหรือทำงานแบบเป็นผู้ติดต่อผู้ประสานงานต่างๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะไพ่งานก็ยังโดดเด่นนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้มาจากงานนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักจากการทำงานมีโอกาสเริ่มต้นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันซึ่งถือว่าเกิดโอกาสคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะเดือนนี้อาจจะมีความกังวลใจมีความว้าวุ่นใจเกิดขึ้นบ้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาหรือมีปัญหาเรื่องของเอกสารบ้างในช่วงนี้ค่ะนะคะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆนะคะมองว่านะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆยังไม่มากแล้วก็ยังเกิดโอกาสเกิดขึ้นอยู่กับเรื่องของการทำงานนะแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเอกสารแหละต้องไปตรวจสอบหรือต้องไปทำให้เรียบร้อยหรือแม้แต่เรื่องของการสื่อสารต่างๆนะคะก็อาจจะต้องแบบสื่อสารให้ชัดถ้อยชัดคำค่ะก็จะเกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นมันยังเห็นลักษณะของไพ่ที่มันยังนิ่งๆอยู่ฉะนั้นเดือนนี้ก็ถือว่าคนวันเสาร์อาจจะยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากเพียงแต่ว่าต้องรอฟังข่าวหรือรอในเรื่องของการ ข่าวสารนะนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนนิ่งๆนะคะจันก็ถือว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรหรือนะคะควรที่จะนะอยู่นิ่งๆไปก่อนไม่ควรลงทุนอะไรนะคะรอฟังข่าวไปก่อนเน้นการเก็บเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ความสัมพันธ์ยังอยู่ในช่วงระยะสั้นฉะนั้นต้องคุยกันให้มากกว่านี้ถึงจะรู้ใจตอนนี้ต่างคนต่างยังไม่ได้ ยังไม่ได้รักกันต่างคนต่างมีแค่ความแบบสงสัยหรือว่ายังมีเรื่องของเหตุผลบางประการน่ะนะคะที่ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่นะฉะนั้นคนโสดก็ต้องใจเย็นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะมีความระแวงสงสัยมีความหึงหวงกันในช่วงนี้นะฉันต้องปรับนะคะหรือเติมความหวานกันให้มากค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันจันทร์วันอังคาร วันศุกร์วันเสาร์และก็วันพฤหัสบดีนะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันพุธและก็วันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่างานมันยังมีปัญหาเกิดขึ้นหรือเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นงานนะคะหรือว่าในเรื่องของธุรกิจตอนนี้นะคะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความไม่ชัดเจนมันเห็นอิทธิพลของไพ่แบบการรอคอยอะนะคะฉะนั้นในเรื่องของความล่าช้าต่างๆอาจจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ค่ะแต่ขอให้อดทนน่ะทุกงานหรือทุกการกระทำของเราต้องเน้นในเรื่องของความจริงใจแล้วก็เน้นการบริการนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขก็ออกแนวว่ายังเป็นเดือนที่มีภาระเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่นะเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ด้วยรวมถึงยังเตือนในเรื่องของการที่แบบต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องปัญหาเรื่องผู้ใหญ่เรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะเข้ามาค่ะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายฉะนั้นเรารับฟังแล้วเราก็ไประวังแล้วกันไพ่จุดเทียนนะคะบ่งบอกในเรื่องของความรักว่าคนโสดมีดวงจะพบรักนะลักษณะแบบพบคนที่เป็นคู่กันน่ะ นะคะแล้วก็พบรักกับคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่พบรักกับคนที่แบบจริงจังนะคะฉะนั้นถือว่าอาจจะมีดวงนะคะที่จะพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่กันแหละเป็นคู่บุญนะคะมองว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ยังปรับกันได้นะคะแล้วก็เดือนนี้อาจจะมีของมีค่าหรือของแทนใจเกิดขึ้นด้วยค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะตั้งแต่หัวเข่าลงไปค่ะแล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของผิวหนังด้วยนะผิวหนังอักเสบเป็นกากเป็นเกลื้อนแบบนี้นะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของฝ่ามือนะคะต่างๆนะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยอย่าไปสัมผัสอะไรที่ ช่วงนี้มันมีการระบาดของโควิดหรือแม้แต่โรคไข้หวัดใหญ่มันก็อยู่ในช่วงที่กำลังระบาดฉะนั้นการที่เราจะเอามือไปสัมผัสอะไรเนี่ยนะคะเราก็ต้องล้างมือก่อนที่จะหยิบรับประทานน่ะฉะนั้นเรื่องของการทำความสะอาดฝ่าฝ่ามือหรือว่าเรื่องการล้างมือบ่อยๆเนี่ยอาจจะจำเป็นมากๆสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ